หนังสือจงตามเรามาใน3นีไฟบทที่ 12-16 วันที่ 21-27 กันยายน สวัสดีครับผมไม่ได้โจจาก ThaiSaints วันนี้เรามาศึกษากันในหนังสือจงตามเรามานะครับเราจะมาศึกษากันใน3นีไฟบทที่ 12-16 เรามาเริ่มศึกษากันเลยครับหัวข้อในการศึกษาวันนี้นะครับก็คือเราคือกฎและแสงสว่างมีหลักธรรมหลายข้อให้หาใน3นีไฟบทที่ 12-16 บางข้อเน้นโครงร่างนี้แต่ท่านอาจพบหลักธรรมอื่นให้พระบิดาบนสวรรค์ทรงสอนท่านผ่านพระวิญญาณของพระองค์ว่าท่านจำเป็นต้องรู้หลักธรรมอะไรตอนนี้บันทึกความประทับใจของท่านเช่นสานุศิษย์ของพระเยซูที่มารวมกันณภูเขาในกาลิลีผู้คนที่มารวมกันณแผ่นดินอุดมมั่งคั่งได้ดำเนินชีวิตภายใต้กฎของโมเสสพวกเขาทำตามกฎนั้นเพราะมุ่งให้จิตวิญญาณของตนไปสู่พระ christ และเวลานี้พระ christ ทรงยืนเบื้องหน้าพวกเขาโดยทรงประกาศกฎที่สูงกว่าแต่ถึงแม้พวกเราไม่เคยดำเนินชีวิตตามกฎของโมเสสก็สามารถรับรู้ได้ว่ามาตรฐานที่พระเยซูทรงกำหนดให้เหล่านั้นที่พระเยซูทรงกำหนดให้เหล่าสานุศิษย์ของพระองค์เป็นกฎที่สูงกว่ามากเราอยากให้เจ้าดีพร้อมพระองค์ทรงประกาศถ้าทำให้ท่านรู้สึกไม่ดีพอจงจำไว้ว่าพระเยซูตรัสเช่นกันว่าคนที่ยากจนทางวิญญาณที่มาหาเราย่อมเป็นสุขเพราะอาณาจักรแห่งสวรรค์เป็นของพวกเขากฎที่สูงกว่านี้เป็นการเชื้อเชิญเป็นวิธีพูดอีกแบบหนึ่งว่ามาหาเราและเจ้าจะได้รับการช่วยให้รอดเช่นเดียวกับกฎของโมเสสกฎนี้ชี้ทางให้เราไปหาพระ christ พระองค์เดียวที่จะช่วยให้เรารอดและดีพร้อมดูเถิดพระองค์ตรัสเราคือกฎและแสงสว่างจงดูที่เราและอดทนจนกว่าชีวิตจะหาไม่และเจ้าจะมีชีวิตในช่วงเวลานี้ของพระคัมภีร์นะครับจะเป็นช่วงที่หลังจากพระเยซู christ เสด็จลงมาที่แผ่นดินทวีปอเมริกานะครับแล้วก็มาสอนกับผู้คนที่ยังรอดชีวิตหลังจากเกิดพายุแผ่นดินไหวภัยพิบัติต่างๆนะครับทำให้บ้านเมืองพังทลายผู้คนที่ยังเหลืออยู่นี้นะครับพระเยซู christ ทรงสอนพวกเขาหลังจากที่ให้พวกเขาเนี่ยเข้ามาสัมผัสรอยบนฝ่ามือรอยสีข้างแล้วก็รอยเท้าที่พระองค์ทรงถูกตรึงกางเขนนะครับหลังจากนั้นเนี่ยพระองค์ก็เริ่มสอนต่อผู้คนเหล่านั้นนะครับและสิ่งที่พระองค์ทรงสอนนี้นะครับก็เปรียบเทียบและใกล้เคียงกันกับการเทศนาบนภูเขาที่พระเยซู christ ได้สอนอยู่ในพระคัมภีร์ไบเบิลพันธสัญญาใหม่นะครับเพราะฉะนั้นเพื่อจะศึกษาบทนี้นะครับเราจะต้องทำความเข้าใจการเทศนาบนภูเขาและสิ่งที่พระองค์ทรงสอนด้วยเพื่อที่เราจะเข้าใจมากขึ้นนะครับแนวความคิดสำหรับการศึกษาพระคัมภีร์เป็นส่วนตัวใน3นีไฟบทที่ 12-14 นะครับคำสอนของพระผู้ช่วยให้รอดแสดงให้เราเห็นวิธีเป็นสานุศิษย์ที่แท้จริงมีความจริงคำแนะนำและคำเตือนมากมายใน3นีไฟบทที่ 12-14 ต่อไปนี้เป็นวิธีหนึ่งที่จะศึกษาและประยุกต์ใช้สิ่งที่พระผู้ช่วยให้รอดทรงสอนในบทเหล่านี้เลือกข้อพระคัมภีร์มากลุ่มหนึ่งและดูว่าท่านจะสรุปสิ่งที่ข้อเหล่านั้นสอนให้เป็นประโยคเดียวได้หรือไม่โดยเริ่มคำว่าสานุศิษย์ที่แท้จริงของพระเยซู christ ตัวอย่างเช่นสรุปของ3นีไฟบทที่14ข้อที่ 1-5 อาจจะเป็นสานุศิษย์ที่แท้จริงของพระเยซู christ ไม่ตัดสินท่านอาจต้องการเลือกข้อหนึ่งจากบทเหล่านี้ที่มีความหมายต่อท่านเป็นพิเศษและท่องจำและทำสำเนาและวางไว้ในที่ซึ่งท่านจะมองเห็นได้บ่อยๆไตร่ตรองว่าท่านจะประยุกต์ใช้สิ่งที่ท่านเรียนรู้กับการพยายามเป็นสานุศิษย์ที่ดีขึ้นของพระเยซู christ ได้อย่างไร เหมือนอย่างที่ในคู่มือจงตามเรามาได้บอกไว้นะครับว่าในบทที่ 12 ถึง 14 เนี่ยมันมีคำสอนเยอะมากที่พระเยซู christ ทรงสอนผู้คนนะครับแล้วก็เป็นคำสอนเดียวกันนะครับที่พระเยซู christ ได้สอนต่อผู้คนที่เยรูซาเล็มนะครับเพราะฉะนั้นผมจะยกตัวอย่างนะครับอยู่ใน3นีฟายบทที่ 13 อย่างข้อที่5นะครับบอกว่าสานุศิษย์ที่แท้จริงของพระเยซู christ จะสวดอ้อนวอนและไม่ทำหน้าซื่อใจคดนะครับแล้วก็ข้อ 5 ข้อ 6 นี้นะครับก็จะอธิบายมากขึ้นว่าการสวดอ้อนวอนเนี่ยไม่ใช่สวดในที่สาธารณะเพื่อจะทำให้ผู้คนเนี่ยได้เห็นว่าคุณกำลังสวดอ้อนวอนแต่ว่าให้เข้าไปสวดในห้องส่วนตัวและพระผู้เป็นเจ้าที่สถิตอยู่ลับๆนะครับพระบิดาจะทรงเห็นแล้วก็ประทานรางวัลให้ท่านอย่างเปิดเผยนะครับถ้าจะยกตัวอย่างอีกสักข้อหนึ่งนะครับก็คืออยู่ในข้อที่ 11 นะครับต้องขึ้นว่าสานุศิษย์ที่แท้จริงของพระเยซู christ จะให้อภัยลูกหนี้ของพวกเขานะครับอย่างข้อที่ 11 เนี่ยเขาได้บอกว่าให้อภัยหนี้แก่ข้าพระองค์ดังที่พวกข้าพระองค์ได้ให้อภัยหนี้แก่ลูกหนี้ของพวกข้าพระองค์นะครับหมายถึงว่าถ้าเรากำลังจะขอ ให้พระองค์ทรงให้อภัยบาปของเราเนี่ยเราก็ควรจะต้องให้อภัยบาปต่อผู้คนที่ผิดบาปต่อเราด้วยเช่นกันนะครับเพราะฉะนั้นยังมีอีกหลายคำสอนนะครับที่ยังซ่อนอยู่ในบทที่ 12 ถึง 14 นะครับและเราสามารถทำตามคำแนะนำโดยขึ้นประโยคอย่างที่บอกนี้ไว้นะครับใน3นีฟายบทที่ 12 บทที่ 15 และก็บทที่ 16 นี้นะครับคนที่เชื่อโดยไม่เห็นย่อมเป็นสุขถ้าเทียบกับจำนวนบุตรธิดาทั้งหมดของพระผู้เป็นเจ้าน้อยคนเคยเห็นพระผู้ช่วยรอดและได้ยินสุรเสียงของพระองค์ดังผู้คนที่อุดมมั่งคั่งเห็นและได้ยินพวกเราส่วนใหญ่เหมือนผู้คนที่บรรยายไว้ใน3นีฟายบทที่ 12 บทที่ 15 และก็ 16 มากกว่าในข้อเหล่านี้มีสัญญาอะไรทำกับคนเช่นนั้นสัญญาเหล่านี้เกิดสำเร็จผลในชีวิตท่านอย่างไรแล้วมาลองอ่านใน3นีฟายบทที่ 12 นะครับข้อ 2 บอกว่าและอันหนึ่งคนที่เชื่อในถ้อยคำของเจ้าเป็นสุขมากกว่าเพราะเจ้าจะเป็นพยานว่าเจ้าเห็นเราว่าเจ้ารู้ว่าเราดำรงอยู่แท้จริงแล้วคนที่เชื่อในถ้อยคำของเจ้าและมาสู่ห้วงลึกแห่งความถ่อมตนและรับบัพติศมาย่อมเป็นสุขเพราะพวกเขาจะรับการเยือนด้วยไฟและด้วยพระวิญญาณบริสุทธิ์และจะได้รับการปลดบาปของพวกเขาและอ่านอีกข้อนะครับใน3นีฟายบทที่ 15 ข้อที่ 23 นะครับบอกว่าและพวกเขาหาเข้าใจเราไม่ที่เรากล่าวว่าพวกเขาจะได้ยินเสียงของเราและพวกเขาหาเข้าใจไม่ว่าคนต่างชาติจะไม่ได้ยินเสียงของเราไม่ว่าเวลาใดว่าเราจะไม่แสดงตนให้เป็นประจักษ์แก่พวกเขานอกจากจะเป็นโดยพระวิญญาณบริสุทธิ์และอีกข้อหนึ่งนะครับอยู่ในบทที่ 16 ข้อที่ 4-6 เนี่ยก็มีคำพูดที่คล้ายๆกันซึ่งพอยไปอยู่ในเรื่องเดียวกันว่าพระผู้เป็นเจ้านะครับจะให้พรแก่คนที่ไม่ได้เห็นเรานะครับโดยผ่านทางพระวิญญาณบริสุทธิ์นะครับแล้วก็อย่างข้อที่2เนี่ยเขาได้พูดเอาไว้ชัดเจนว่าคนที่เชื่อในถ้อยคำของเจ้าจะเป็นสุขมากกว่าเพราะเจ้าจะเป็นพยานว่าเจ้าเห็นเรานะครับในที่นี้เนี่ยหมายถึงว่าเรารู้ว่ามีผู้คนนะครับที่ได้อยู่ณเหตุการณ์นั้นได้เห็นพระเยซู christ ลงมาและได้สัมผัสมือพระหัตถ์ของพระองค์จริงๆแล้วรู้ความเป็นแน่นอนของพระเยซู christ ว่าพระองค์ทรงมีชีวิตอยู่แต่ไม่ใช่ทุกคนจะมีโอกาสนั้นนะครับยกตัวอย่างในปัจจุบันเนี่ยอาจจะไม่ใช่ทุกคนนะครับแล้วก็ส่วนมากเนี่ยอาจจะไม่มีโอกาสได้เห็นพระเยซู christ ในแบบทางเนื้อหนังแต่การที่คนได้เห็นและเป็นพยานและก็เขียนพยานของเขาลงในพระคัมภีร์นะครับเพื่อที่เรานะครับจะสามารถรู้ความแน่นอนแน่ชัดได้โดยผ่านทางพระวิญญาณบริสุทธิ์โดยผ่านจากการสวดอ้อนวอน ถามพระผู้เป็นเจ้านะครับถามพระวิญญาณบริสุทธิ์ว่าประจักษ์พยานของพระองค์เนี่ยมีจริงหรือไม่เราจะสามารถได้รับการยืนยันความแน่แท้ของพระเยซู christ นะครับโดยผ่านพระวิญญาณบริสุทธิ์ดังนั้นเราจึงเห็นว่าพระเยซู christ เนี่ยเตรียมแล้วก็รู้ในเหตุการณ์ในอนาคตแล้วว่ามันไม่ใช่ทุกคนนะครับจะมีโอกาสได้รับประจักษ์พยานเดียวกันเหมือนกับชาวนีไฟณตอนนั้นแต่เราก็ยังสามารถได้รับประจักษ์พยานเดียวกันได้นะครับโดยผ่านพระวิญญาณบริสุทธิ์อยู่ใน3นีไฟบทที่12บทที่13และก็บทที่14นี้นะครับการประพฤติตนชอบธรรมไม่เพียงพอใจเราต้องบริสุทธิ์ด้วยนะครับสาระสำคัญประการหนึ่งที่ท่านอาจสังเกตเห็นในบทเหล่านี้คือพระดำรัสเชื้อเชิญของพระผู้ช่วยให้รอดให้ดำเนินชีวิตตามกฎที่สูงกว่าชอบธรรมไม่เฉพาะในการกระทำภายนอกของเราเท่านั้นแต่ในใจเราด้วยมองหาสาระสำคัญนี้เมื่อพระผู้ช่วยให้รอดทรงตรัสเรื่องความขัดแย้งการผิดศีลธรรมการสวดอ้อนวอนและการอดอาหารท่านพบตัวอย่างอะไรอีกบ้างท่านจะทำอะไรได้บ้างเพื่อทำให้ความปรารถนาของใจท่านบริสุทธิ์แทนที่จะเน้นการกระทำภายนอกเพียงอย่างเดียวจากหัวข้อนี้นะครับผมจะยกตัวอย่างสักอันเดียวนะครับนั่นก็คืออยู่ใน3นีไฟบทที่12นะครับตั้งแต่ข้อที่21นะครับบอกว่าเจ้าได้ยินแล้วว่าคนในสมัยโบราณกล่าวว่าและมีเขียนไว้ต่อหน้าเจ้าด้วยว่าจะไม่ฆ่าและผู้ใดก็ตามที่จะไม่ฆ่าตกอยู่ในข้อหาของการพิพากษาพระผู้เป็นเจ้าอันนี้คือในอดีตนะครับกฎของโมเสสเนี่ยได้บอกไว้ว่าเจ้าจะไม่ฆ่าหรือในพระบัญญัติ10ประการนะครับแต่การไม่ฆ่าเนี่ยมันเป็นเหมือนแค่พูดถึงการกระทำอย่างเดียวแต่จิตใจเขาอาจจะมีความคาดแค้นโกรธนะครับแต่พระเยซู christ นะครับทรงกำลังสอนกฎที่สูงกว่ามากกว่ากฎของโมเสสนั่นก็คือนอกจากเจ้าจะไม่ฆ่าเนี่ยลองอ่านต่อมานะครับในข้อที่22เขาบอกว่าใครก็ตามที่โกรธพี่น้องของเขานะครับก็ตกอยู่ในการพิพากษาของพระองค์เช่นกันนะครับก็คือถ้าโกรธพี่น้องอยู่นะครับก็ยังอยู่ในการพิพากษาและผู้ใดก็ตามที่กล่าวกับพี่น้องว่าเจ้าทึ่มก็จะตกอยู่ในข้อหาของสภาและผู้ใดก็ตามที่กล่าวว่าเจ้าโง่ก็จะตกอยู่ในข้อหาของไฟนรกเช่นกันนะครับเพราะฉะนั้นแค่ต่อว่าเขานะครับก็คือตกอยู่ในคำพิพากษาของพระองค์แล้วข้อที่23อธิบายมากขึ้นนะครับบอกว่าหากเจ้ามาหาเราหรือปรารถนาจะมาหาเราและจำได้ว่าพี่น้องของเจ้ามีอะไรขัดเคืองอยู่กับเจ้าข้อ24ขยายความมากขึ้นนะครับบอกว่าจงไปตามทางของเจ้าไปหาพี่น้องของเจ้าและคืนดีกับพี่น้องของเจ้าเสียก่อนแล้วจึงมาหาเราด้วยความตั้งใจเด็ดเดี่ยวและเราจะรับเจ้าข้อ25บอกว่าจงปรองดองกับปฏิปักษ์ของเจ้าโดยเร็วขณะที่เจ้าอยู่กับเขาบนเส้นทางเดียวกันเกือกในเวลาใดเวลาหนึ่งเขาจะจับเจ้าและเจ้าจะถูกพาเข้าเรือนจำนะครับหมายถึงว่าถ้าหากว่าเราเนี่ยมีความโกรธเคืองแค้นพี่น้องนะครับก่อนที่จะไปถึงการฆ่าหรือการทำผิดกฎแบบนั้นนะครับให้เราเนี่ยไปคืนดีกับพี่น้องของเราก่อนแล้วรีบคืนดีนะครับในขณะที่เรายังอยู่ในเส้นทางเดียวกันเนี่ยให้เรารีบคืนดีเพราะว่าหากวันหนึ่งเนี่ยเราถูกจำในเรือนจำนะครับข้อ26อธิบายมากขึ้นนะครับว่าตามจริงตามจริงแล้วเรากล่าวแก่เจ้าเจ้าจะไม่มีทางออกนอกจากนั้นเลยจนกว่าเจ้าจะจ่ายจนซีไนสุดท้ายขณะที่เจ้าอยู่ในเรือนจำเจ้าจะจ่ายแม้ซีไนหนึ่งได้หรือตามจริงตามจริงแล้วเรากล่าวแก่เจ้าว่าไม่เลยนะครับหมายถึงว่าเมื่อเจ้าอยู่ในความผิดกล่าวผิดและถูกจำขังอยู่ในเรือนจำแล้วนะครับโทษของการได้รับการให้อภัยเนี่ยอาจจะ เพียงแค่1ซีนายหนึ่งอาจจะมีราคาถูกมากแค่เหรียญเหรียญเดียวนะครับแต่ถ้าหากว่าเราอยู่ในเรือนจำขังเนี่ยแม้กระทั่ง1สลึงหรือ1ซีนายเนี่ยเราก็ไม่สามารถเอาคืนเพื่อที่จะปลดบาปนั้นได้ซึ่งมันอาจจะมีค่าเพียงเล็กน้อยนะครับหากว่าเราเนี่ยคืนดีตั้งแต่แรกเนี่ยมันก็จะเป็นเรื่องง่ายที่เราจะไม่ต้องถูกมาจดจำในเรือนขังนี้นะครับเพราะฉะนั้นจะสังเกตเห็นว่าพระเยซู christ ทรงมาแล้วก็อธิบายแล้วก็ทำให้กฎที่มีอยู่แล้วนะครับสำฤทธิ์ผลโดยมอบกฎที่สูงกว่าให้นะครับนั่นก็คือให้รักเพื่อนบ้านให้คืนดีให้ปรองดองซึ่งกันและกันโดยที่ก็ยังมีเนื้อความของกฎเก่านั่นก็คือจะไม่ฆ่าอยู่ในกฎใหม่ด้วยเช่นกันนะครับและนี่เพียงเป็นหนึ่งตัวอย่างนะครับและสามารถไปอ่านเพิ่มเติมได้ทั้งในบทที่13แล้วก็บทที่14นี้นะครับใน3 นีไฟบทที่14ข้อที่7ถึง11นะครับถ้าฉันแสวงหาสิ่งดีๆจากพระบิดาบนสวรรค์ฉันจะได้รับประธานรัสเซลเอ็มเนลสันกล่าวว่าพระผู้เป็นเจ้าทรงต้องการตรัสกับท่านจริงหรือจริงมีอีกมากที่พระบิดาบนสวรรค์ทรงต้องการให้ท่านรู้ขณะที่ท่านอ่านพระดำรัสเชื้อเชิญของพระเจ้าใน3 นีไฟบทที่14ข้อที่7ถึง11ให้ขอหาและเคาะท่านจงไตร่ตรองว่าพระองค์ทรงต้องการให้ท่านทูลขอสิ่งดีๆอะไรบ้างพระคัมภีร์เพิ่มเติมต่อไปนี้จะช่วยให้ท่านเข้าใจวิธีขอหาและเคาะอาจจะช่วยอธิบายด้วยว่าเหตุใดการสวดอ้อนวอนบางครั้งไม่ได้รับคำตอบอย่างที่ท่านคาดหวังอยู่ในข้อที่7ถึง11นี้นะครับพระเยซู christ ทรงสอนว่าถ้าคนที่ขอก็จะได้รับคนที่เคาะก็จะถูกเปิดให้นะครับแต่ทีเนี้ยหลายครั้งนะครับเรามักจะนึกถึงว่าการสวดอ้อนวอนของเราเมื่อเราขอคำสวดอ้อนวอนผมเชื่อว่าหลายคนอาจจะทำความเข้าใจ แค่บางส่วนของการสวดอ้อนวอนนะครับเหมือนกับผมเช่นเดียวกัน ตอนแรกผมก็เข้าใจว่าทุกครั้งที่เราสวดอ้อนวอนขอพระผู้เป็นเจ้าพระองค์จะทรงประทานพรให้เราเสมออยากให้เราลองถอยหลังและนึกกลับมาถึงชีวิตเราปัจจุบันนี้ถ้าหากท่านมีบุตรหรือมีลูกนะครับไม่ว่าลูกชายหรือลูกสาวเนี่ยถ้าเขายังเล็กอยู่นะครับสมมติว่าเด็กๆเนี่ยนะครับขอที่จะกินลูกอมหรือขนมหวานตลอดเวลานะครับเราเป็นผู้ใหญ่นะครับเรารู้ว่าการให้ขนมหวานกับเด็กนะครับเด็กก็จะชอบเพราะว่ามันมีรสหวานนะครับแต่เมื่อกินของหวานมากเกินไปเนี่ยมันเริ่มไม่เป็นประโยชน์ต่อเขานะครับเพราะฉะนั้นมันก็มีประโยชน์สำหรับเขาในตอนแรกคือเขารู้สึกหวานเขารู้สึกมีความสุขแต่ถ้ามันมากเกินไปมันเริ่มไม่เป็นประโยชน์เราจึงจำเป็นต้องไม่ให้เด็กคนนั้นนะครับแต่ไม่ใช่ที่การที่เราไม่ให้เด็กเนี่ยนั่นคือสิ่งที่เราไม่ได้รักเด็กนะครับเพราะฉะนั้นการที่เราสวดอ้อนวอนขอพระผู้เป็นเจ้านะครับบางครั้งเนี่ยด้วยความที่เรามีสายตาที่สั้นในชีวิตในระยะยาวของชั่วชีวิตนิรันดร์นะครับพระผู้เป็นเจ้าทรงมองเห็นว่าสิ่งที่เราขอณปัจจุบันเนี่ยอาจจะไม่ได้เป็นประโยชน์ดีที่สุดสำหรับเราในเวลานี้ พระองค์จึงยังไม่ได้ให้สิ่งนั้นกับเรานะครับหรือบางครั้งเนี่ยคำตอบที่เราได้รับจากการสวดวอนเนี่ยอาจจะเป็นแค่ให้เจ้ารอต่อไปนะครับเพราะฉะนั้นเนี่ยเราสามารถขอได้เราสามารถได้รับพรจากพระผู้เป็นเจ้าได้ แต่การที่เราจะได้รับพรจากพระผู้เป็นเจ้าเนี่ยเรื่องของเวลาเป็นเรื่องของพระองค์นะครับพระองค์จะเป็นผู้ที่ตัดสินเราเรื่องเวลาหลายครั้งเรามักจะขอสวดขอให้พระผู้เป็นเจ้าให้พรเราเฉพาะอย่างนี้แล้วก็เป็นสิ่งที่ดีเป็นสิ่งที่พระวิญญาณบริสุทธิ์พระคัมภีร์ได้บอกว่าเป็นสิ่งที่เหมาะสมสำหรับการเป็นมนุษย์นะครับแต่ทำไมเราถึงยังไม่ได้รับพรนี้เหมือนกับคนอื่นเขานะครับอยากให้เราทำความเข้าใจว่าเวลานะครับเป็นเรื่องของพระผู้เป็นเจ้าพระองค์จะมอบให้กับท่านในเวลาที่ดีที่สุดในชีวิตของท่านนะครับแล้วก็มีคำแนะนำหนึ่งนะครับที่อยู่ในพารากราฟนี้ที่ผมว่าน่าสนใจอยู่ในฮีลามันบทที่10นะครับข้อที่5บอกว่าและบัดนี้เพราะเจ้าทำการนี้ด้วยความไม่รู้จักเหน็ดเหนื่อยเช่นนี้ดูเถิดเราจะอวยพรเจ้าตลอดกาลและเราจะทำให้เจ้าทรงพลังในคำพูดและการกระทำในศรัทธาและในการงานแท้จริงแล้วแม้จนสิ่งทั้งหมดที่จะเป็นไปกับเจ้าตามถ้อยคำของเจ้าเพราะเจ้าจะไม่ขอสิ่งซึ่งตรงกันข้ามกับความประสงค์ของเรานะครับคำแนะนำของข้อนี้นะครับเขาได้พูดถึงว่าเรานะครับควรจะขอในสิ่งที่ไม่ได้ตรงกันข้ามกับพระประสงค์ของพระผู้เป็นเจ้านะครับเช่นยกตัวอย่างผมอาจจะสวดอ้อนวอนขอให้พระผู้เป็นเจ้าลงโทษคนคนนี้เพราะว่าผมโกรธเขานะครับมันอาจจะไม่ใช่พระประสงค์ของพระผู้เป็นเจ้าที่จะตีสอนเขาโดยการลงโทษคนคนนี้นะครับแต่พระองค์จะมีวิธีที่พระองค์ทรงเตรียมเอาไว้เพื่อความยุติธรรมของเหตุการณ์นี้แน่นอนนะครับเพราะฉะนั้นผมอยากให้เราเข้าใจว่าเราเนี่ยอาจจะไม่ได้เห็นภาพใหญ่ในทั้งหมดนะครับเราอาจจะเหมือนเด็กเล็กๆที่กำลังร้องขอกินขนมหวานนะครับตลอดเวลาในขณะที่พ่อแม่รู้ว่าสิ่งนั้นนะไม่ดีกับเรานะครับแนวความคิดสำหรับการศึกษาพระคัมภีร์กับครอบครัวและสังสรรค์ในครอบครัวขณะที่ท่านอ่านพระคัมภีร์กับครอบครัวพระวิญญาณจะทรงช่วยให้ท่านรู้ว่าจะเน้นและสนทนาหลักธรรมใดจึงจะตรงกับความต้องการของครอบครัวท่านต่อไปนี้เป็นแนวความคิดบางประการใน3 นีฟายบทที่12ข้อที่48นะครับข่าวสารของเอลเดอร์เจฟฟรีย์อาร์ฮอลแลนด์เรื่องเพราะฉะนั้นพวกเจ้าจงเป็นคนดีพร้อมช่วยให้เราเข้าใจพระดำรัสของพระผู้ช่วยให้รอดในข้อนี้อย่างไรท่านพบความช่วยเหลือในโมโรไนบทที่10ข้อที่32ถึง33ด้วยใน3 นีฟายบทที่12ข้อที่48นะครับบอกว่าฉะนั้นเราอยากให้เจ้าดีพร้อมแม้ดังเราหรือพระบิดาของเจ้าผู้ทรงสถิตอยู่ในสวรรค์ทรงดีพร้อมนะครับเมื่อเราอ่านข้อพระคัมภีร์นี้นะครับเราอาจจะเริ่มสงสัยนิดนึงว่าแล้วเราจะดีพร้อมเหมือนดังพระเยซู christ ได้ยังไงเรารู้ว่าพระเยซู christ คือบุคคลเดียวบนโลกนี้นะครับตั้งแต่เคยมีมาเนี่ยที่เป็นบุคคลที่ดีพร้อมนะครับคือหมายถึงไม่เคยทำผิดบาปแล้วก็ไม่มีบาปในพระองค์นะครับแต่แล้วเราจะสามารถดีพร้อมเหมือนอย่างพระองค์ได้อย่างไรนะครับในเมื่อว่าเรายังมีความอ่อนแอเรายังมีความเป็นมนุษย์เรายังมีความเป็นมันไตในร่างกายในความคิดของเรานะครับเรามาดูในโมโรไนนะครับบทที่10ข้อที่32ถึง33เนี่ยจะอธิบายมากขึ้นถึงการที่เราจะสามารถเป็นคนดีพร้อมได้นะครับใน32บอกว่าแท้จริงแล้วจงมาหาพระ christ และได้รับการทำให้ดีพร้อมในพระองค์และปฏิเสธตนจากความไม่เป็นเหมือนพระผู้เป็นเจ้าทุกอย่างและหากท่านจะปฏิเสธตนจากความไม่เป็นเหมือนพระผู้เป็นเจ้าทุกอย่างและรักพระผู้เป็นเจ้าด้วยสุดพลังความนึกคิดและพละกำลังของท่านเมื่อนั้นพระคุณของพระองค์จึงเพียงพอสำหรับท่านเพื่อโดยพระคุณของพระองค์ท่านจะดีพร้อมในพระ christ และหากโดยพระคุณของพระผู้เป็นเจ้าดีพร้อมในพระ christ ท่านย่อมไม่มีทางปฏิเสธเดชานุภาพของพระผู้เป็นเจ้าได้เลย32นี่หมายถึงว่าเรานะครับสามารถดีพร้อมได้ โดยผ่านพระเยซู christ นะครับแล้วก็บอกว่าให้เราเนี่ยปฏิเสธตนเองนะครับจากความไม่เป็นเหมือนพระผู้เป็นเจ้านะครับและหลังจากเราปฏิเสธความไม่เป็นเหมือนพระองค์นะครับให้เราเนี่ยรักพระผู้เป็นเจ้าด้วยสุดพลังความนึกคิดและพละกำลังของท่านนะครับเมื่อนั้นนะครับพระคุณของพระองค์จึงเพียงพอสำหรับท่านเพราะฉะนั้นนะครับหมายถึงว่าเมื่อเราทำสิ่งทั้งหมดนี้นะครับเราปฏิเสธตนเองความไม่เป็นเหมือนพระองค์แล้วและหลังจากนั้นนะครับรักพระผู้เป็นเจ้าด้วยสุดพลังของท่านเนี่ยและบวกกับพระคุณของพระ christ นะครับเราจึงจะสามารถดีพร้อมได้เหมือนอย่างที่พระคัมภีร์ได้สัญญาไว้นะครับใน3 นีไฟบทที่12ข้อที่9 38ถึง42และบทที่14ข้อที่3 5และ12นะครับข้อเหล่านี้ประยุกต์ใช้กับปฏิสัมพันธ์ในหมู่สมาชิกครอบครัวอย่างไรครอบครัวท่านอาจจะตั้งเป้าหมายบางอย่างด้วยกันเพื่อดำเนินชีวิตตามหลักธรรมเหล่านี้อย่างซื่อสัตย์มากขึ้นในข้อพระคัมภีร์เหล่านี้นะครับอย่างเช่นในบทที่12เนี่ยจะพูดถึงการปฏิบัติต่อพี่น้องแบบตาต่อตาฟันต่อฟันนะครับหลายครั้งเรามักจะมองถึงว่าเราควรจะตัดสินพี่น้องเนี่ยตามสิ่งที่เขาได้ทำต่อเรานะครับเช่นถ้าเขาเนี่ยตบแก้มขวาของเราเราก็ควรจะตบแก้มขวาเขาคืนนะครับแต่ว่าพระเยซู christ ทรงสอนว่าถ้าหากว่าเขาตบแก้มขวาเราเราก็ควรจะหันแก้มซ้ายเขาตบนะครับในที่นี้หมายถึงว่านอกจากเราจะแสดงความรักต่อเขานะครับเราควรจะช่วยเหลือเขาอีกนะครับสิ่งที่พระเยซู christ ทรงสอนนะครับหมายถึงว่าคนที่ทำผิดต่อเราเนี่ยให้เรายิ่งทำดีต่อเขาคืนนะครับแล้วผมคิดว่าสิ่งนี้เราสามารถเรียนรู้ที่จะพัฒนาสมรรถภาพของเราในครอบครัวของเราได้เช่นบางทีคนที่เรามักจะทะเลาะกันบ่อยครั้งมากที่สุดในชีวิตนะครับส่วนใหญ่แล้วมักจะเป็นคนในครอบครัวพ่อแม่ญาติพี่น้องหรือพี่น้องตัวเองนะครับอยากให้เราลองเอาหลักธรรมเหล่านี้นะครับว่าเมื่อเขาทำผิดต่อเราไม่ใช่เราจะพยายามเอาผิดกับเขาเท่ากันหรือมากกว่านะครับแต่ให้เรากลับทำดีคืนเขาในสิ่งที่เขาทำผิดต่อเรานะครับและมีอีกข้อหนึ่งนะครับอยู่ในบทที่14เนี่ยที่เขาพูดเรื่องผงในตานะครับผมว่าน่าสนใจเรามาอ่านด้วยกันนะครับบอกว่าและเหตุใดเจ้าจึงมองเห็นผงที่อยู่ในดวงตาพี่น้องของเจ้าแต่หาพิจารณาท่อนไม้ในดวงตาของตนเองหรือไม่ท่านอาจจะได้ยินประโยคนี้แล้วนึกถึงเพลงสวดเพลงหนึ่งนะครับที่เนื้อบทเพลงสวดนั้นนะครับได้พูดถึงว่าเราเนี่ยมองเห็นผงที่อยู่ในตาของเพื่อนมนุษย์นะครับแต่เรากลับมองไม่เห็นท่อนไม้ทั้งท่อนซุงที่อยู่ในตาของเราเองนะครับมันเป็นไปได้ได้ยังไงนะครับที่ถ้าจะมีท่อนซุงในตาของเราแต่เรากลับมองเห็นขี้ผงบนตาของเพื่อนบ้านนะครับแล้วผมคิดว่าเราในความเป็นมนุษย์เนี่ยมักจะเป็นแบบนั้นนะครับเรามักจะมองเห็นจุดผิดพลาดของผู้อื่นเนี่ยเป็นสิ่งเล็กๆน้อยๆสำหรับเขานะครับเราอาจจะมองว่าโอ้โหเป็นสิ่งใหญ่มากทำไมคนนี้เนี่ยถึงพูดประโยคนี้เข้ามาในการแสดงประจักษ์พยานในอาทิตย์นี้นะครับทำไมเราเป็นถึงตำแหน่งนี้ทำไมคนนี้ถึงไม่ได้ให้เกียรติเรานะครับสิ่งเหล่านี้บางทีมันอาจจะเป็นแค่ผงในตาของผู้อื่นนะครับแต่สิ่งที่เรากลับมองไม่เห็นนั่นก็คือว่าเราเองอาจจะปฏิบัติไม่ดีต่อคนอื่นเนี่ยมากถึงขนาดที่เป็นท่อนไม้เนี่ยอยู่ในตาของเราแล้วมันใกล้กับตัวเรามากจนเราไม่สามารถมองเห็นท่อนไม้นั้นได้นะครับอยากให้พวกเราทุกคนลองไตร่ตรองคำสอนนี้ดูนะครับว่าเรา มัวแต่ไป เขี่ยหาฝุ่นที่อยู่ในตาผู้อื่นแล้วลืมว่าเรามีท่อนไม้ในตาของเราหรือไม่ใน3นีไฟบทที่13ข้อที่19ถึง21นะครับข้อเหล่านี้จะกระตุ้นการสนทนาเกี่ยวกับสิ่งที่ครอบครัวท่านเห็นคุณค่ามีทรัพย์สมบัติบนแผ่นดินโลกที่กีดกันท่านไม่ให้สะสมทรัพย์สมบัติไว้ในสวรรค์บ้างหรือไม่ท่านจะเสริมประเด็นนี้โดยนำครอบครัวท่านเล่นเกมตามล่าหาสมบัติเพื่อหาสิ่งต่างๆในบ้านที่เตือนให้สมาชิกครอบครัวนึกถึงทรัพย์สมบัติที่มีค่านิรันดร์เรามาอ่านด้วยกันในบทที่13ข้อที่19ถึง21นะครับบอกว่าอย่าสะสมทรัพย์สมบัติไว้เพื่อตนบนแผ่นดินโลกที่ซึ่งแมลงกินผ้าและสนิมจะทำลายและขโมยจะบุกเข้ามาลักไปแต่จงสะสมทรัพย์ไว้เพื่อตนในสวรรค์ที่ซึ่งแมลงกินผ้าและสนิมจะไม่ทำลายและที่ซึ่งขโมยจะไม่บุกเข้ามาลักไปเพราะทรัพย์ของเจ้าอยู่ที่ไหนใจของเจ้าอยู่ที่นั่นด้วยผมคิดว่าน่าสนใจตรงที่3สิ่งนี้นะครับก็คือสิ่งที่แมลงกินผ้าจะกินไม่ได้สิ่งที่สนิมจะมาทำลายไม่ได้และขโมยจะมาขโมยเอาไปไม่ได้ลองนึกดูนะครับว่าสิ่งรอบข้างรอบตัวเราเนี่ย ที่มันไม่ได้ตกอยู่ใน3ข้อนี้เนี่ยผมคิดว่านั่นน่าจะเป็นสิ่งที่เราสามารถเก็บไว้ในสวรรค์ได้มีหลายอย่างนะครับเช่นความรักในครอบครัวของเราสติปัญญาความคิดทักษะ skill ต่างๆความใจบุญนะครับความซื่อสัตย์สิ่งเหล่านี้เนี่ยแมลงกินผ้า สนิมก็ไม่สามารถขึ้นได้นะครับแล้วก็ขโมยก็ไม่สามารถขโมยเอาไปได้นะครับเพราะฉะนั้นอยากให้เราลองไตร่ตรองว่าอะไรบ้างที่อยู่ในครอบครัวของเราที่ขโมยจะสามารถเอาไปได้และสนิมจะขึ้นได้และแมลงจะสามารถกินผ้าได้นะครับแล้วให้เราหลีกเลี่ยงการสะสมสิ่งของเหล่านั้นโดยลดความสำคัญเหล่านั้นให้น้อยลงแต่ให้เพิ่มความสำคัญของสิ่งที่เราสามารถเก็บไว้ในสวรรค์ได้มากขึ้นนะครับใน3นีไฟบทที่14ข้อที่7ถึง11นะครับเด็กเล็กอาจชอบเล่นเกมที่ได้รับแรงบันดาลใจจาก3นีไฟบทที่14ข้อที่8ถึง9ซึ่งพวกเขาจะขอบางอย่างและได้รับต่างจากที่ขอพระผู้ช่วยรอดทรงต้องการให้เราเรียนรู้อะไรเกี่ยวกับพระบิดาบนสวรรค์เมื่อพระองค์ทรงยกตัวอย่างนี้จากข้อนี้นะครับเรามาดูใน3นีไฟบทที่14นะครับข้อที่9แล้วก็ข้อที่10นะครับข้อที่9บอกว่าหรือมีคนใดเล่าในพวกเจ้าซึ่งหากบุตรขอขนมปังเจ้าจะให้ก้อนหินหรือหากขอปลาเจ้าจะให้งูนะครับก่อนหน้านี้เขาจะพูดถึงว่าคนที่เคาะก็จะได้รับการเปิดให้คนที่ขอก็จะได้รับนะครับแล้วพระเยซูคริสต์ทรงเปรียบเทียบถึงว่าแล้วใครที่ลูกตัวเองนะครับมาขอเราโดยขอขนมปังนะครับแล้วเราจะให้ก้อนหินนะครับและผมคิดว่ามันสรุปอยู่ในข้อที่11นะครับเขาบอกว่าเมื่อเป็นดังนั้นโดยที่ชั่วหากเจ้ารู้ว่าจะให้ของขวัญดีๆแก่ลูกๆอย่างไรแล้วพระบิดาของเจ้าผู้ทรงสถิตอยู่ในสวรรค์จะประทานสิ่งดีๆที่คนที่ทูลขอพระองค์มากกว่านั้นสักเพียงใดนะครับพระเยซูคริสต์กำลังเปรียบเทียบว่าบ่อยครั้งที่พ่อแม่นะครับจะเลือกให้สิ่งที่ดีที่สุดแก่ลูกนะครับและตัวเองยอมกินสิ่งที่ไม่ดีนะครับพระเยซูคริสต์กำลังบอกว่าถ้าพ่อแม่ที่เป็นมนุษย์นะยังรู้ว่าจะให้สิ่งที่ดีที่สุดแก่ลูกตัวเองนะครับแล้วทำไมพระบิดาบนสวรรค์จะไม่รู้และไม่ให้สิ่งที่ดีไปกว่านั้นอีกเหรออยากให้เราลองไตร่ตรองถึงสิ่งนี้นะครับว่าไม่ใช่พระผู้เป็นเจ้าพระองค์ไม่ประทานพรให้กับเราลูกหลานมนุษย์ผู้ที่รักษาบัญญัติผู้ที่เชื่อฟังคำสอนของพระองค์แต่บางทีเราต่างหากที่เป็นคนทำให้ตัวเราเนี่ยไม่พร้อมที่พระองค์จะให้พรเหล่านั้นแก่เรานะครับแล้วบางทีเนี่ยพรเหล่านั้นนะครับมันไม่ได้อยู่กับการเก็บไว้กับตัว แต่พรที่ใหญ่กว่าและดีกว่าเนี่ยบางทีมันเป็นพรที่เราจะเป็นจะต้องให้ต่อผู้อื่นไปนะครับอยากให้พวกเราลองที่จะเป็นผู้ให้นะครับแล้วเราจะเข้าใจมากขึ้นถึงว่าทำไมเราจะได้รับมากกว่าเมื่อเราได้ให้มากกว่านะครับใน3นีไฟบทที่14ข้อที่15ถึง20นะครับผลดีอะไรช่วยให้เรารู้ว่าโจเซฟสมิธหรือประธานศาสนจักรคนปัจจุบันเป็นศาสดาพยากรณ์ที่แท้จริงในข้อพระคัมภีร์ตรงนี้นะครับผมสรุปคร่าวๆก็คือข้อที่15เขาบอกว่าจงระวังศาสดาพยากรณ์ปลอมผู้จะมาหาเจ้าในเครื่องนุ่งห่มของแกะแต่ภายในพวกเขาเป็นสุนัขป่าที่หิวโหยนะครับหมายถึงว่าการที่ผู้รับใช้ของพระผู้เป็นเจ้าบอกว่าเขาคือผู้รับใช้ของพระเจ้านะครับเป็นสิ่งสำคัญที่เราควรจะรู้ด้วยตัวเราเองว่าท่านคนนี้นะครับเป็นผู้รับใช้ของพระผู้เป็นเจ้าจริงหรือไม่เพราะฉะนั้นนะครับไม่แปลกที่เราจะสงสัยหรือตั้งคำถามว่าศาสดาพยากรณ์คนปัจจุบันซึ่งคือประธานเนลสันหรือผู้นำในศาสนาจักรคนอื่นๆในศาสนาจักรของเราไม่ว่าจะเป็นประธานสเตกประธานมิชชั่นประธานสาขาหรือแม้กระทั่งอธิการนะครับเราสามารถที่จะทูลขอพระผู้เป็นเจ้าเพื่อได้รับการยืนยันว่าผู้รับใช้เหล่านี้เนี่ยคือผู้คนที่พระผู้เป็นเจ้าทรงเลือกมาจริงหรือไม่นะครับเพื่อที่ท่านจะได้รับการยืนยันในจิตใจของท่านว่าท่านผู้นี้คือผู้ที่ได้รับการเลือกจากพระผู้เป็นเจ้ามาอย่างแท้จริงดังนั้นเราทุกคนนะครับสามารถที่จะได้รับการยืนยันนี้ได้โดยผ่านการสวดอ้อนวอนโดยผ่านคำตอบผ่านทางพระวิญญาณบริสุทธิ์เช่นกันนะครับและผมสนับสนุนให้ท่านที่จะสวดอ้อนวอนเพื่อขอการยืนยันจากพระผู้เป็นเจ้าว่าศาสดาประธานเนลสันเนี่ยเป็นศาสดาของพระผู้เป็นเจ้าที่แท้จริงบนโลกนี้จริงหรือไม่นะครับหลังจากที่ท่านได้รู้แล้วว่านี่คือศาสดาที่แท้จริงท่านจะรู้ถึงความสำคัญที่คำพูดที่ศาสดาได้สอนเราในแต่ละเรื่องนะครับใน3นีฟายบทที่14ข้อที่24ถึง27นะครับคิดหาวิธีที่ท่านจะช่วยให้ครอบครัวท่านเห็นภาพอุปมาในข้อเหล่านี้สมาชิกครอบครัวอาจจะวาดภาพทำท่าประกอบหรือสร้างบางอย่างบนฐานหินและฐานทรายดูแนวความคิดเพิ่มเติมสำหรับสอนเด็กจากโครงร่างของสัปดาห์นี้ในจงตามเรามาสำหรับปฐมวัยใน3นีไฟบทที่14ข้อที่24ถึง27นี้นะครับจะพูดเกี่ยวกับเรื่องของ การสร้างบ้านไว้บนศิลากับสร้างบ้านไว้บนหาดทรายนะครับผมเชื่อว่าหลายคนน่าจะเคยได้ยินเพลงเหล่านี้หรือข้อพระคัมภีร์เหล่านี้ว่าเมื่อเราสร้างบ้านไว้บนหาดทรายเนี่ย เมื่อน้ำซัดมาหรือพายุพัดเข้ามานะครับบ้านก็จะพังทลายโดยง่ายซึ่งแตกต่างกับการสร้างบ้านไว้บนศิลาบนหินหรือบนรากฐานที่มั่นคงนะครับไม่ว่าน้ำจะซัดเข้ามาหรือลมจะพัดแรงแค่ไหนนะครับบ้านเนี่ยก็ยังคงอยู่ได้และผมคิดว่าเราทุกคนควรจะถามตัวเราเองว่าแล้วเราในปัจจุบันนี้เราได้สร้างรากฐานของเราอยู่บนอะไรเราสร้างรากฐานอยู่บนสิ่งที่แมลงกัดกินได้สร้างรากฐานเราอยู่บนความเชื่อของคนอื่นหรือเปล่าหรือสร้างรากฐานอยู่ในความเข้าใจที่อาจจะไม่ได้ถูกต้องทั้งหมดหรือเปล่าแล้วหากเป็นเช่นนั้นนะครับให้เราเรียนรู้ว่าเรามีจุดอ่อนเรามีข้อบกพร่องสิ่งที่เราสามารถปรับปรุงพัฒนาได้แล้วอยากให้เราเนี่ยย้ายความเชื่อของเราย้าย ความเข้าใจของเราในพระกิตติคุณนะครับมาตั้งอยู่บนศิลา ซึ่งศิลานั้นก็คือพระกิตติคุณพระบัญญัติของพระผู้เป็นเจ้า เมื่อเราตั้งชีวิตการดำรงชีวิตของเราอยู่บนพระบัญญัติของพระผู้เป็นเจ้าแล้วเนี่ย มันคือศิลาที่มั่นคง ไม่ว่าพายุอะไรจะพัดเข้ามานะครับ เราก็จะไม่ได้หายไปไหนจากพระกิตติคุณของพระเยซู christ นะครับ ปรับปรุงการสอนของเราสอนบทเรียนที่ใช้อุปกรณ์จริง พระผู้ช่วยให้รอดทรงสอนความจริงอันลึกซึ้งโดยอ้างถึงสิ่งที่คุ้นเคย ท่านจะทำบางอย่างคล้ายๆกันขณะที่ครอบครัวท่านอ่าน3 นีไฟบทที่ 12ถึง16 ตัวอย่างเช่น เมื่อท่านอ่านบทที่ 12 ท่านจะให้ดูเกลือเทียนไขและเสื้อคลุม การทำเช่นนี้จะนำไปสู่กิจกรรมทบทวนที่ดีเช่นกัน หลังจากท่านอ่านบทเหล่านี้แล้ว ให้ดูสิ่งของอีกครั้ง และถามสมาชิกครอบครัว พระผู้ช่วยรอดทรงสอนอะไรเกี่ยวกับของแต่ละอย่าง และนี่นะครับก็คือการศึกษาในพระคัมภีร์ใน3 นีไฟบทที่ 12 ถึงบทที่ 16 นะครับผมเองนะครับได้รับคำสอนหลายอย่างและการกระตุ้นเตือนหลายอย่างในช่วงเวลาของการศึกษาในช่วงพระคัมภีร์เหล่านี้นะครับและผมหวังว่าท่านจะได้รับการกระตุ้นเตือนผ่านพระวิญญาณบริสุทธิ์นะครับว่าท่านควรจะเรียนรู้แล้วก็ปรับปรุงพัฒนาในส่วนไหนนะครับเพื่อที่จะเข้าใกล้พระองค์มากขึ้น และผมคิดว่าบทช่วงพระคัมภีร์นี้นะครับทำให้เราเข้าใจมากขึ้นถึงพระเยซู christ ถึงสิ่งที่พระองค์ทรงรักและเป็นห่วงพี่น้องของเราทุกคนนะครับและผมสามารถเข้าใจมากขึ้นถึงความรักที่พระเยซู christ มีต่อผู้คน ทั้งในสมัยนั้นและก็ในสมัยปัจจุบันอย่างเช่นพวกเราเช่นกันนะครับอยากให้เรามีโอกาสได้ศึกษาเพิ่มเติมนะครับและหวังว่าคุณจะมีความสุขในการศึกษาพระคัมภีร์และคู่มือจงตามเรามาเหมือนกันนะครับวันนี้ขอบคุณมากที่ติดตามนะครับแล้วเรามาศึกษาด้วยกันแบบนี้นะครับเรามีอาทิตย์ก่อนสามารถกดย้อนไปดูได้แล้วก็สามารถรอติดตามดูได้ในอาทิตย์หน้านะครับวันนี้ขอบคุณมากเอาไว้เจอกันวันหน้าสวัสดีครับ